เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ Honda Civic นะครับ Civic EK วัยรุ่นชอบสายซิ่งชอบนะจะขี่ใช้งานก็ดีครับ ขี่ทำงานก็คุ้มครับ สภาพสวยๆเลยครับคันนี้ เป็นรถปี สองพัน นะครับ Civic ไฟท้ายข้าวโพดนะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ มี เอ บี เอส Airbag นะครับผมก็รถก็ขายตามสภาพนี้เลยครับ เป็นรถมือสองครับ มีสีสันมีตำหนินะครับ ภาษีขาดหนึ่งปี มีเก็บรอยสีกันชนหน้านิดหน่อยนะครับ ขายตามสภาพครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ ภายในก็ยังสวยกิ๊บเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวไม่ดัง แอร์เย็นครับ ขายเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ รถปี สองพัน นะครับ สีสันงามๆรอบคันนะครับ ตามรูปนี้เลย ภายในก็สะอาดปิ๊งเลยครับ เกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้า พวงมาลัยสีก้านครับ มีแอร์แบ็กครับ พวงมาลัย หน้าต่างมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ มีชุดเครื่องเล่นเสียง เป็นเบาะผ้าสภาพดีครับ สภาพสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ขาดสภาพดีเลยทีเดียว กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ น้องๆรถใหม่เลยครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ ตะเข็บซอกเดิมๆหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ขยับ คานหน้าเรียบๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีซ่อมครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ